เริ่มล้าง
วันนี้
สวัสดีครับพบกับ 9th HEAVEN ครับผมท่านสิทธิพันธ์ ผู้กำกับฝ่ายฉากนะฮะ วันนี้จะกินไก่กันเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าวันนี้เรามีผู้กำกับมากี่คนฮะสวัสดีครับคุณมาโนช อันนี้มาโนชคุณพานุมาตนะครับ หรือว่าหน่วยผู้กำกับฝ่าย คนนะฮะคน วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ฮะ
สบายดี อร่อยฮะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ คุณ รัชพันธ์สง่ายะสง่านะฮะที่เอื้ออำนวยด้านอาหารการกินและสถานที่ในการ ทำออฟฟิศของเรานะครับ ตอนนี้เรางานของเราก็ดำเนินไปอย่างดีฮะ งานที่เราก็ดีมากเลยครับ
เอาทำไมเดี๋ยวมันขังเลยนี่
คนต่อไปครับ สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
สาโรจน์อินทรจักรนะฮะ
จักร
อินทจักรนะครับผม เป็นผู้กำกับ art director นะฮะ ฝ่ายอะไรฮะ art director ทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง Windows ครับ
ไก่นะครับ
อ๋อเดี๋ยวไปกินครับ
เอาเลยครับผม
ไม่เป็นไร
ไม่เอาฮะ ต่อไปครับ แล้วอัน นี่ครับวสันต์ ปันนันวงศ์นะฮะ
Editor and Photographer ครับ
ครับผม ต่อไปคนนี้ครับที่ใหญ่สุดครับ
แล้ว
แก่สุดครับ เกิดปี 25 ฮะ ถูกแล้ว 25 อายุ 30 แล้วครับ
28
28ดนัยนะพี่
เนนาครับ
ดนัยดนัยนานะครับพี่นัทนะครับผมกำลังออกแบบโลโก้เฮ้ย ได้
พิซซ่าอร่อยไหมครับ
พี่กด control มันติดไม่อยู่ control D control D ประมาณดี
ผมอิ่มแล้วครับ ถ้ามี
ว่าไปได้
อิ่ม
ร้านพิซซ่าเป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อย
พี่นัทครับ เป็นไงบ้างครับหันหน้ามาเลย เยี่ยมไหม
ซิงโลโอเค
เยี่ยมไหมครับงาน
มันสวยว่ะ
คือผมอ้างที่ตั้งแล้วไง
ตอนนี้ประมาณตี 4กว่านะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าใครเป็นยังไงมั่ง โอ้ น้องอ่านเล่นเกมอยู่นะครับ
วางแผนวางแผนวางแผนอยู่
อ๋อกำลังวางแผนอยู่ คนนี้หมดแรงไปแล้ว